นะครับ ลงได้แล้วนะ อ้าว ลูกค้าคนไหนสนใจอาจจะส่งมาแต่เมมก็ได้นะครับ ส่งมาแค่เมมอย่างเดียวก็ได้นะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าอาจจะใช้ได้หรือเปล่านะ แต่ส่วนมากถ้าส่งมาแต่เมมมันมันใช้ไม่ได้นะ ต้องเอาตัวเครื่องมาด้วย เพราะว่า <coughs> ตัวข้อมูลสำรองของแต่ละเครื่องอะ serial number ไม่ตรงกันนะครับ บางคนไปซื้อใน Shopee นะครับ แล้วมันมาใช้ไม่ได้นะครับ อันนี้แค่ลองดูนะครับ เพราะว่ามีหลายคนที่ซื้อแล้วเอามาเสียบกับเครื่องแล้วใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่ารหัสโค้ดไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมลอง test test ก็ลงไปเกมหนึ่งนะครับ เกมนี้เดี๋ยวลองดูว่าเล่นได้หรือเปล่านะครับ เกมอ่ามิตรแท้นะครับ